เราได้มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังเมืองมะริด นะครับชื่อร้าน กาลาเวก ตรงนี้ร้านกาลาเวกเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ของ นายพลองซานนะครับอยู่ใกล้ๆตรงหัวมุมเลยครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาถึงตรงนี้ ลองดูนะครับตอนนี้กำลังทำก๋วยเตี๋ยวกันโอ้โหไฟนี่ลุก สุดๆนะครับ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่คน นิยมกันทานกันในมื้อกลางวัน หม้อเดือดๆน้ำเดือดๆตลอดเหมือนกันทีเดียวนะครับ นี่ครับน้ำซุปของเขา ลวกเส้นแยกเส้นนะครับอันนี้แยกเส้นต่างหาก ครับน้ำซุปต่างหาก อ่าจะใช้ถุงหิ้วครับไม่มีถุงร้อนถุงเย็นนะครับ แรงสุดๆ ใส่เข้าไป
น้ำ น้ำน้ำมีเห็นก็มี